สำหรับใครที่กำลังมองหาชุดโต๊ะนั่งที่แข็งแรงทนทานตากแดดตากฝนได้ มาที่ร้านเราครบจบแน่นอนค่ะ เพราะมีชุดโต๊ะให้เลือกหลายขนาด และมีให้เลือกหลายแบบมากค่ะ มีทั้งแบบโต๊ะกลม โต๊ะเหลี่ยม โต๊ะวงรี และเก้าอี้ก็มีให้เลือกหลายทรงหลายแบบ และทางร้านก็ยังมีกระถางลายไม้ที่มีให้เลือกสี่ไซส์ มีไซส์เล็ก ไซส์กลาง ไซส์ใหญ่ และไซส์พิเศษค่ะ และยังมีซิงค์ล้างจานที่มีให้เลือกอีกหลายแบบค่ะ มีทั้งแบบหลุมเดียวและสองหลุมสำหรับใครที่จะแต่งบ้านแต่งสวนแต่งห้องครัว มาที่ร้านเราครบจบแน่นอนค่ะ ทางร้านยังมีให้เลือกมากมายอีกหลายแบบ และรับงานสั่งทำอีกด้วยค่ะ ลูกค้าจะออกแบบเองหรือให้ช่างที่ร้านเราออกแบบให้ก็ได้ค่ะ สินค้าทุกชิ้นของทางร้านสามารถตากแดดตากฝนได้ และด้านในเสริมด้วยโครงเหล็กทุกชิ้นค่ะ ลายไม้ก็คมชัดไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนค่ะ
และยังมีบริการจัดส่งทั่วไทย
ทางขนส่งจะยกวางให้ถึงที่และเก็บสีหน้างานให้เรียบร้อยค่ะสำหรับลูกค้าที่จะเข้ามาชมสินค้าหน้าร้านเอง หน้าร้านของเราตั้งอยู่ที่จังหวัดราชบุรีอำเภอเมืองตำบลเจดีย์หักค่ะ สินค้าดีและบริการดีมีที่ร้านแทนไทยปูนปั้นลายไม้ราชบุรีค่ะ